สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสอง จำกัด ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเก้า จนถึงปีปัจจุบัน ในรอบปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินการของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสอง จำกัด มีความเจริญก้าวหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ ปัจจุบันมีการบริหารงานโดยคณะกรรมการชุดที่ ห้าสิบหก ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ สหกรณ์มั่นคง ดำรงธรรมาภิบาล กิจการสู่มาตรฐาน ผลการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสอง จำกัด ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ มีสมาชิกจำนวน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน มีทุนเรือนหุ้นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ทุนสำรองจำนวน หนึ่งร้อยสี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท สิบแปด สตางค์ ลูกหนี้เงินกู้จำนวน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ เงินรับฝากจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปดล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาท แปดสิบสอง สตางค์ กำไรสุทธิจำนวน หนึ่งร้อยเก้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สิบเจ็ด สตางค์ จัดสวัสดิการสมาชิกดังนี้ ทุนส่งเสริมการศึกษาบุตรสมาชิก สวัสดิการสมาชิกเกษียณอายุราชการ สวัสดิการเยี่ยมป่วยสมาชิก คู่สมรส บุตรอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี รายละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สาม ครั้งต่อปี สวัสดิการจัดการศพเบื้องต้นสมาชิก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คู่สมรส หนึ่งหมื่น บาท บุตร บิดา มารดา ห้าพัน บาท สวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกประสบภัยพิบัติ สนับสนุนการปฏิบัติงานหน่วยงานต้นสังกัดของสมาชิก ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภท จากเดิมร้อยละ หกจุดเก้า ต่อปี เป็นร้อยละ หกจุดเจ็ดห้า ต่อปี พักชำระเงินต้นอัตโนมัติให้แก่สมาชิกเป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ มอบถุงปันยิ้มให้กับสมาชิกและครอบครัว สู้ภัยโควิด สิบเก้า บริการให้กู้เงินปันผลและเฉลี่ยคืน เป็นเงิน สิบหกล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท เป็นประจำทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จ่ายเงินปันผลให้แก่สมาชิก ร้อยละ หกจุดเจ็ด ต่อปี และจ่ายเฉลี่ยคืนแก่สมาชิกที่กู้เงินกับสหกรณ์ ร้อยละ สิบสองจุดหนึ่งห้า ต่อปี สหกรณ์จะเผยแพร่ข่าวสารต่างๆผ่านทางเอกสาร ผ่านทางไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ของสหกรณ์ รวมไปถึงการพัฒนาปรับปรุงเว็บไซต์ของสหกรณ์ สมาชิกสหกรณ์สามารถดาวน์โหลดเอกสารและแบบฟอร์มต่างๆของสหกรณ์ และสามารถตรวจสอบทุนเรือนหุ้น หนี้เงินกู้ฉุกเฉิน หนี้เงินกู้สามัญ ผู้ค้ำประกัน ตลอดจนสามารถตรวจสอบเงินปันผลและเฉลี่ยคืนได้ทางเว็บไซต์ของสหกรณ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซฟวิ่งสองสอง ดอท เน็ต เราสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสอง จำกัด ขอขอบพระคุณคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ ผู้ตรวจสอบกิจการ ฝ่ายจัดการ และสมาชิกของสหกรณ์ทุกท่าน เราสัญญาว่าจะบริหารจัดการเพื่อความก้าวหน้าของสหกรณ์ และเพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิกต่อไป ขอบคุณครับ